มติครม.เรื่องต่อมานะคะ วันนี้ค่ะ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ มี มติเห็นชอบ สิบ มาตรการรองรับฤดูแล้งนะคะ สำหรับปีฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพื่อเป็นการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ในการบริหารจัดการน้ำทรัพยากรน้ำนะคะ รองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ จากสถานการณ์ที่อาจจะขาดแคลนน้ำนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้การจ้างงานให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะเอ่อซึ่งวันนี้ทางคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนช.นะคะ ก็ได้นำเสนอ สิบ มาตรการนะคะ รองรับฤดูแล้งแบ่งออกเป็น สาม ด้านหลักๆด้วยกันค่ะ ด้านแรกนะคะ คือด้านน้ำต้นทุนค่ะ จะประกอบด้วย สาม มาตรการนะคะ มาตรการแรกเลยคือเรื่องของการเร่งกัก เร่งเก็บกักน้ำนะคะ ในแหล่งน้ำทุกประเภทค่ะ รวมถึงมีการสูบน้ำเป็นทอดๆจากแหล่งน้ำหนึ่งไปสู่อีกแหล่งน้ำหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำค่ะ มาตรการที่สองค่ะ คือการเฝ้าระวังนะคะ เตรียมจัดหาแหล่งน้ำสำรองค่ะ มาตรการที่สามคือเรื่องของการปฏิบัติการเติมน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นปฏิบัติการฝนหลวง หรือว่าปฏิบัติการเติมน้ำใต้ดินค่ะ ต่อมาค่ะในด้านที่สองนะคะ ก็คือด้านเรื่องของความต้องการใช้น้ำค่ะ จะประกอบด้วย สี่ มาตรการด้วยกันนะคะ มาตรการ แรกเลยก็คือเรื่องของการกำหนดแผนจัดสรรน้ำและพื้นที่เพาะปลูกพืชในฤดูแล้งนะคะ มาตรการที่สองคือการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำภาคเกษตรค่ะ มาตรการที่สามคือการเตรียมน้ำสำรองสำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำที่จะรับน้ำได้นะคะ มาตรการที่สี่คือการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแม่น้ำสายหลัก แม่น้ำสายรอง แล้วก็รวมถึงแหล่งรับน้ำต่างๆจากภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตรนะคะ รวมถึงชุมชนต่างๆด้วยค่ะ ด้านถัดมานะคะ ด้านที่สามก็คือเรื่องของด้านการบริหารจัดการก็จะมีประกอบด้วยกันสามมาตรการด้วยกันค่ะ มาตรการแรกนะคะ คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการน้ำของแต่ละชุมชนนะคะ ซึ่งก็จะมีการวางแผนทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ค่ะ มาตรการที่สองคือเรื่องของการสร้างการรับรู้นะคะ การประชาสัมพันธ์ เรื่องของสถานการณ์และแผนในการบริหารจัดการน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดความร่วมมือนะคะของทั้งฝ่ายภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน ภาคประชาชนในการที่จะ รองรับสถานการณ์ฤดูแล้งที่จะเกิดขึ้นค่ะ ต่อมามาตรการที่สามนะคะ มาตรการสุดท้ายก็คือเรื่องของการติดตามประเมินผลการดำเนินงานต่างๆให้เป็นไปตามแผนงานที่เราได้วางแผนไว้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ในช่วงที่มีการพื้นที่นะคะ ที่มีการเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำหรือว่าเป็นพื้นที่ที่จะเสี่ยงภัยฤดูแล้งเนี่ยค่ะ ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชนะคะ ก็ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะคะ ที่จะเร่งรัดดำเนินการในการที่จะบรรเทาแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนนะคะ เช่นในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซม อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาคารชลศาสตร์หรือว่าอาคารที่จะสังเกตการน้ำนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ รวมถึงการปรับปรุงบ่อน้ำที่จะกักเก็บน้ำต่างๆ บ่อน้ำบาดาล แล้วก็รวมถึงระบบน้ำประปาด้วยค่ะ เป็นการที่จะทำให้เราเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนนะคะ ให้กับพื้นที่ที่เสี่ยงภัยที่จะขาดแคลนน้ำค่ะ ซึ่งก็จะมีระยะเวลาในการดำเนินการนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในการเตรียมตัวนี้นะคะ นับตั้งแต่ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ